ผู้ใดมาถิ่มถงเห็ดไว้นี่วะ ไปเบิ่งดู เห็ดบ่มีเจ้าของ ลักเอาซะบ่ พุ่นเข้าไปในป่าไว้อยู่พุ่นคน อันนี้เห็ด เห็ดออกเด้อ อุดรเอ้ยผู้ใด อยู่บ้านก็ไปเก็บเอาเด้อเห็ดขม มื้ออื่นสิพอดีอยู่มื้อนี้มันอยากน้อยโพด โอ้ก็บ่น้อยละวะ พอดี เห็ดขมบอกเด้อไผอยากก็ไปเก็บเอา <laughs> ผู้ใดมัก ตากฝนพร้อม เห็ดขมเป็นโลอยู่นี่โอ้ หลายเป็นสองโลเป็นตัวนี้ ลักเอาเห็ดเด้อ ลักเอาเห็ดกันเด้อ <laughs> บ่ปาก เห็ดป่าอยู่ค่ะเห็ดขม เนาะ ส่ำนี้ล่ะ